สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โนพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมบ้านที่บ้านต้นเหียว ตำบลยางเหนียง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นบ้าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ บนเนื้อที่ 50 ตารางวา ราคา 1,850,000 บาท ราคานี้ฟรีค่าโอนนะคะทุกท่าน เป็นบ้านสร้างใหม่ชั้นเดียวนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวสร้างใหม่เนาะ อยู่นอกโครงการนะคะ คุณภาพดี ฟรีค่าโอน มีหลังเดียวเท่านั้นนะคะทุกท่าน บนเนื้อที่ 50 ตารางวา ตัวบ้าน 70 ตารางเมตรค่ะ พื้นที่ใช้สอย 53 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องรับแขกนะคะ จอดรถยนต์ได้ถึง 4 คันค่ะทุกท่าน กว้างมากเลยค่ะ ห่างจากถนนสายต้นยาง 50 เมตร ห่างจากถนนเลียบทางรางรถไฟ 50 เมตร ห่างจากซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปาง ใช้ระยะเวลาเดินทางเพียง 1 นาทีเท่านั้นนะคะ ไปสนามบินเชียงใหม่ ใช้ระยะเวลาเดินทาง 15 นาทีค่ะ ไปอำเภอสารภีและสภ.ตำรวจ ใช้ระยะเวลา 2 นาทีเท่านั้นนะคะ และใช้ระยะเวลาเดินทางไปที่โรงพยาบาลสารภีเพียง 4 นาทีค่ะ บ้านต้นเหียว ตำบลยางเหนิง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ ถ้าอ่านข้อมูลผิดพลาดประการใดตรงไหนขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะทุกท่าน ราคานี้นะคะ 1,850,000 บาท ฟรีค่าโอน ฟรีมิเตอร์ไฟ มิเตอร์น้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น ฟรีแอร์ และฟรีเทปูนรอบบ้านค่ะ บ้านใหม่ชั้นเดียวนะคะ ตกแต่งไว้อย่างเรียบหรูนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามนัดชมพื้นที่จริงได้นะคะ ติดต่อไปได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ มีทั้งเบอร์โทรและ ID Line ของผู้ขายโดยตรงเลยนะคะทุกท่าน ไม่ต้องผ่านนายหน้า ไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะสำหรับคลิปนี้ JK นกขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ